ตึกน่ารักมากเลยอ่ะเราเสียดายเรามากลางคืน โอ้น่ารัก นะ
อืม
อันนี้เรามากาดกองต้าที่อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะคะวันนี้เป็นเย็นวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะเรามาส่งท้ายปีกันที่ลำปาง พาทุกคนมาเช็คว่าตลาดเป็นยังไงบ้าง ตลาดถนนคนเดินกาดกองต้า ถนนคนเดินเจริญเมือง อันนี้ชื่อของเขาหรือเปล่าถนน
น่าจะใช่
เริ่มจากตรงนี้ไปเลย
เดี๋ยวตอนกลับเราก็กดตีโรงแรมแล้วก็เดินไป
อ๋อเนี่ยว่าโบโนโบ คันจมูก คือไม่รู้ว่าปกติ คนเยอะอย่างนี้ไหมอ่ะ
โอ้ คนไม่เข้า
อันนี้เรียกว่าคนเยอะหรือคนน้อย
คนเนาะ
<laughs> อันนี้เรียกว่าคนน้อยเหรอ คือมีคนเดินมีคนขายแต่ไม่เกิดการซื้อขายเนาะ
มันก็เยอะกว่านครสวรรค์นะ
แล้วดูดีกว่านครสวรรค์นะ ดูขนมดิ มีก๋วยจั๊บด้วยอ้วน
มันสุดแค่นี้เหรอ
สุดแค่นี้เหรอมันตลกแล้วไปถึงนู้นอีก
อะไรนะขนมจีน
ขนมจีนที่ตลาดเมื่อกี้ที่สวนสาธารณะโอ้ดูสิ สรุปว่าถนนคนเดินตรงนี้ก็ยังมีเสน่ห์ถ้าเทียบกับการที่ไปอยู่สวนสาธารณะเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าอันนี้มันมีเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ไง ก็เลยดูมีเสน่ห์ที่ทางเดินเข้าไป ดูเหมือนกับมีความเป็นดาวเทาหน่อยเนาะเรามา ดูมะนาวดิโอ้โอ้10 บาทเอง
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เน่าแล้ว มันต้องไปคั้นน้ำเลยอ่ะ
เออ นี่สินั่งกิน เป็นร้านนั่งกินอย่างนี้
เหมียว เหมียว
เมียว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 
เฮ้ยญี่ปุ่น
เออสวยด้วยนะคือข้างบนเขาก็สวยข้างล่างก็สวยดูดิ ของที่ตลาดนี้ก็จะมีความเป็นของมือสองเนาะ มีรองเท้าด้วยมีเสื้อผ้ามีของกินเขาอุ๊ยอ้วนไส้อั่วเราต้องเอาไว้ไส้อั่ว เราต้องกินไว้ไส้อั่วเอาเลยปะ เดี๋ยวเผื่อเจอเจ้าอื่น
มันต้องแช่เย็น
ไม่กินคืนนี้เลยป่ะ
ไม่กินกดไหลย้อนไม่กิน
มันเผ็ดใช่ไหมล่ะ
อืม
อุ้ยดูสิตอนนี้มีความเป็นคนเยอะแล้ว โอ้โห ว้าดูตรงนั้นอันนี้ตึกสวยมากเลยอะดูดิ
นี่แหละนี่แหละ เออ
เมื่อกี้เดินออกมาเราตัดสินใจที่จะเลี้ยวขวา โอ้ยอ้วนนี่ไง น้อง เขาเป็นสมาชิกเดียวกับน้องที่สวนสาธารณะป่ะ โอ้ ตรงนั้นเป็นแบบเขียนภาพเหมือนน่ะ
เด็กๆเขาว่า
อ๋อมันไม่ใช่เหรอให้เด็กวาดเล่น <laughs> เด็กวาดเล่น
ว่าเด้
หาข้อมูลไม่ได้เลยอุ้ยดูที่ตรงนี้เขานั่งคน กิกะกิกะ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 ต้อง อุ้ย เฮ้ยสวยอะอ้วนมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับที่หลาดใหญ่ที่ภูเก็ตอะ ตึกน่ารักมากเลยอะเราเสียดายเรามากลางคืนถ้ามากลางวัน เสียงจะสวยน่าจะสวยตึกอะน้องอ้วน ดูนี่อะไรอะกัดอ่านว่าอะไรกระต่อง กระต่องกองตากระต่องไปคำผวน อ๋อไปตรงนู้นแล้วเราค่อยอ้อมทางนู้นงั้นแสดงว่าเราเดินด้านนี้ก่อนเราเดินด้านนี้ก่อน
ใช่
ด้านนี้ก็จะมีนั้นมีดันต้นไม้มีกระเป๋า สามสีนี่อะไรอะ King Street Food อ้วนดูสิ รองเท้าแตะก็เยอะมากอะ ดูลูกชิ้นนี่น่ากินมากเลยอะ น่ากินเนาะ
ก็ซื้อดิ
ไม่เอา <laughs> น้ำลำไยสดเนี่ยอ้วน น้ำลำไยสดอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็เห็นก็ได้กินนะคะนี่ ลายฮาวายสวย อีกแล้วสวยแล้วอยากได้อ่ะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ อันนี้เป็นเก๊กฮวย นี่ชุดเป็นชุด นี่สวย วิว่าดูตรงนั้นดิ ว่าดูตรงนั้นดิ มันเหมือนมัน
สิน
ตึกไม้เก่า โอ้
นี่ สินเนี่ยนะ
โอ้ โหซอยเข้าไปทางนั้นอีกซอยนู่น ซอยไปทางโน้นอีก โอ้โห คนเยอะเกิน มันมีหลายซอยมากเลยอ้วน เราต้องเดินไปไหมอะ
ไปดูต้องเดิน
เหรอ เฮ้ยต้นถั่วเน่าทรงเครื่อง เราจะซื้ออะไรดีวะเนี่ย
อยากกินอะไรก็ซื้อนั่นแหละ
เฮ้ยชุดนี้น่ารักอ่ะ นี่คุณใส่ไม่ได้อ่ะ โอ้โหหนาฝาข้างไอ้นี่ชุดละ200สวยจัง นี่น้ำอัดลมโบราณนี่ค่ะ นี่ขายขนมปัง ไปอ้วน วันนี้เป็นซุ้มรองเท้าทุกคนดิ ทุกคนให้ความสนใจอ่ะ อ้าวเขาสนใจตุ๊กตา โอ้ยความเป็นกับของเขาก็คือ เนี่ยว่าบ้านขนมจีนน่ากินไหมล่ะ วันนี้เสื้อตัวละ80 บาทสวย สวยถูกใจ อีหนูวัยรุ่นไอหนุ่มวัยรุ่น โอ้ยดูดิ โอ้ย มันยาวไปทางนู้นเลยนะยาวไปอย่างนู้นเลยนะ คุณจะไปไหวไหมเนี่ย โอ้โห
ไปกินเหล้าไหมครู
โอ้
ไม่หก
โอ้โห ใครก็มาเดินเอาสิตอนนี้ อ้วนตอนนี้คือคนทั้งลำปางมาอยู่ที่นี่หมดละ <laughs> คนเดินเยอะมากอ่ะ เดินยาวไปนะไม่อยากตัดเลย มันไม่ตัดไง มันเหมือนถนนแบบคนเดินแบบ feel เชียงคานอะไรเงี้ยหรือเปล่าเราก็ไม่เคยไป
เคยไป มีปลาหมึกด้วยปลาหมึก
ปลาหมึกมันท็อปฮิตนู่น ปลาหมึกทอดกรอบดูดิคนด้วย มันต้องอร่อยแน่เลยคนเยอะมากนี่ไงชาติหนวดหมึกทอด อ๋อมันเป็นแต่หนวดด้วยหอมอ่ะโอ้หอม
มันกรอบอ่ะ
ใช่ทอดกรอบโอ้ดูคนเต็มเลย โอ้ โห เขาเข้าใจ เอาแต่หนวดปลาหมึกมาทำอ่ะ
ทอดกรอบ
มันก็ได้เลยอันนี้ เดินฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะเดินฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะไม่สนใจด้านฝั่งขวา มันเหลือถ้าเทียบกันแถวบ้านนี้นึกว่าเดิน มันหลากหลายอรรถรสมากเลย อันนี้อะไรอ่องปูมันปู มันปู แล้วหอยแครงลวกจิ้มอ่ะ โอ้เล่นพลุไหมเล่นพลุ โอ้ยนี่ก๋วยเตี๋ยวกองต้าอุ้ย ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย อุ้ยร้านอาหารเขาทำสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ชอบโอมเอาอะไรมาจัด
โอ้มันเราเหมือนได้เดิน downtown จริงๆอ่ะ downtown ที่คนเยอะจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าแบบลายสวยเนี่ย ดังจริงๆอะกระดาษตลาดกองต้า เพราะมันทะลุมาหลายซอยอะว่ากว่าจะเจอกันอะ ร้านอะไรอะ มันเป็นไก่มันเป็นไข่อ้วนไข่ อ๋อไข่ที่น้ำแร่ที่อยู่แจ้ซ้อน เฮ้ยไอเดียดีอ่ะ เอาไข่ที่ต้มด้วยน้ำแร่นะคะแล้วก็เอามาทำยำ เราไปไหนไม่ได้เลยโอ้โหทุกคนเลยคน ถึงบ้านหลับเลยไอ้ถึงโรงแรมหลับเลย ดูกางเกงช้างอย่างท็อปฮิตอยู่นะกางเกงช้างอ่ะ อุ้ยดูดิกระดาษที่รัดผม ที่รัดผม ฮะไม่ก็ไอ้ที่นั้นน่ารักที่เป็นจุดจีนน่ะน่ารักที่นครสวรรค์อ่ะ ว่าดูสิ มันอันเท่าไหร่น่ารักจังอุ้ยแพง อ๋อราเมงเย็น โอ้นึกว่า ไส้พวงทอด โอ้ยมีครบทุกที่นี่เลย โอ้ยกินเนื้อย่างปะคะไม่กิน มีครบทุกสิ่งที่กองต้า เยอะมาก เดินเหนื่อยแล้ว วันนี้เราปฏิญาณว่าเราจะเอากี่โลนะ เอ้ยเอากี่หมื่นเก้า โอ้ อ้วนคนเยอะตลอด อ้วนเดี๋ยวค่ะกลับมาดูรองเท้าด้วยก่อนอยากได้รองเท้าใหม่ วันนี้ขายมีกรอบ นี่ไงเขาเก็บว่าแบบใหม่ กินได้อร่อย โหคนเยอะ ว่าได้แต่150 บาทอะคนโล ว่าดูกระโปรงสวยมากเลยอ่ะ นี่ฉันใส่ได้แน่เลยนะ มีกระเป๋าอุปกรณ์จัดสารมีครบหมดจบที่อย่างอันเดียว นี่อะไรอ่ะ วันนี้เอาไหมเนี่ยใส่อ๋อน้ำลำไยแล้วก็ใส่ถ้วยดิ ดูเขารอดิโอ้โห นี่ไงอ้วนสะพานอะไรนะ เนี่ยสะพานอะไรนะ นี่อ้วนสะพานรัชดาภิเษกเป็นสะพาน เหล็กอุ้ยอ้วน ข้างใต้ก็มีอะค่ะ อุ้ย feel เหมือนสะพานแขวน
ลดเรื่องราคาทุกชิ้นเลยจ้ะเลือกดูก่อนได้เลย
ข้างล่างไปไหนอะ อ๋อตรงนู้นก็มีของแล้วก็ดูโทรศัพท์อีกด้านหนึ่ง นี่สะพานเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไม่เดินไปนะเหนื่อย <laughs> อันนี้เดี๋ยวกลับแล้วนะ คนเยอะมากกลับแล้วก็จะเป็นทางซ้าย โอ้โหตรงนู้นก็เดินทะลุมาเยอะแยะเลยนี่ไข่โอ้โหปลาหมึก
กาดกองต้า
สูงนู่นนู่นเดี๋ยวจะกลับไปทางนู้นยาวปูไปทางนู้นเลย กลับอีกนะนี่นี่น่ารักนี่สวย น่ารัก อันนี้เดินขามาเมื่อกี้ ทางซ้าย เป็นคนไม่ดี ว่าอันนี้ซื้อไปใส่จีนไหม อันนี้มันคุมเหรอ น้องอันนี้มันคุมเหรอคะ อันนี้มันคุมเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นเสื้อคลุมค่ะพี่ จะมีแบบไม่มีเชือกและไม่มีหมวกทางด้านหลัง
อ๋อเหรอ โอ้ย80 บาทเองก็น่ารักอ่ะ นี่ก็น่ารัก ทำไมเอาอ้วน50 บาท50 บาทใช่ป่ะ แล้วเมื่อกี้จะซื้อไปเท่าไหร่นะ ซื้อ150เลยจ้าโอ้ อ้วนดูรองเท้าอ่ะ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เออ เดินกลับมาทางซ้ายดูไม่ค่อยแน่นเหมือนขามานะขากลับอะ ไม่ให้ดูหรอกไม่ให้ดูหรอกนู่นดูคนเด็ คนแน่นเหมือนเดิมจ้า อันนี้โอ้ยอันนี้แบบ community เลย เด็กๆเขาเลือกอะไรกันอะ โอ้น่ารักอะเขาเลือกอะดูดิ ฮะ มันเป็นตุ้มหูเหรอน่ารักอะตรงนี้เขานั่ง ร้านนี้ก็จะมีข้างบนเป็นห้องพักดูดิข้างล่างก็เป็นร้านอาหาร นั่งกินน่ารักอ่ะเขาทำให้นั่งกินเลยน่ารักมากเลย บางอันก็ทำญี่ปุ่นตึกบางอันเขาก็ทำสวย นะทำเป็นเหมือนร้านไปแล้วสวยที่พักสวยอุ้ยอ้วนตัวนี้ก็สวย
สีแดงนี่
โอ้สวย ตัว DJI หมดนะแบตอะแล้วก็มาต่อ iPhone โอ้น่ารัก โอ้โห ดูตึกรามบ้างช่องมีความเป็นตึก ย้อนยุคโบราณนิดๆนะ เนี่ยเหรอ เดินท้อเหลือเกิน นะ นี่ไหนน่ารัก เออเหมือนอันนี้ใช่ไหมคะข้างหน้า ใช่ไหมคะที่ความตูดก็คือข้างในเหมือนกัน
ข้างในจะเป็น
ขาว
ไม่ขาวๆจะมี
ดอกโบตันก็
เหมือนอย่างลูก
ดอกโบตัน
สีแดงค่ะ บอ
หัวใจกะ
นครลำปาง โอ้ยแต่ดู มากองคำ โอ้เขารออะไรอะพิซซ่าเหรอ
ขนมเชื่อม
อ่ะซื้อดินี่ไง แล้วอ้วน C C อะไรวะ CGM เออ คนเยอะ